ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้และชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ เราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ด่วนสื่อสเปนยืนยันนะครับว่าหลุยส์ ดิอาซพร้อมย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่หลุยส์มานูเอล ดิอาซพ่อของหลุยส์ ดิอาซออกมายอมรับว่าลูกชายของตนกำลังรอข้อเสนอจากทีมในศึกลาลีกาสเปนอยู่เหมือนเดิมและความตั้งใจเดิมก็คือการย้ายไปที่นั่นเสมอมา ล่าสุดนะครับตามการรายงานจากสื่อฝรั่งเศสระบุว่าหลุยส์ ดิอาซพร้อมโบกมือลาออกจากสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าหากเขาได้รับข้อเสนอจากเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและแอตแลติโกมาดริดนะครับ อีกทั้งเหตุผลหนึ่งสำคัญที่อาจจะ ทำให้หลุยส์ ดิอาซย้ายออก จากทีมลิเวอร์พูลก็เนื่องจากการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะฮะเพราะหลุยส์ ดิอาซเนี่ยไม่แน่ใจว่าสโมสรจะสามารถประสบความสำเร็จได้อีกไหมถ้าขาดกุนซือที่ดีที่สุดในโลกไปนะครับ เป็นทางฝั่งสื่อแคนาดาแชร์นะครับ ส่วนแอดมินก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าข่าวนี้เนี่ย แฟนๆฟังไว้แค่ความบันเทิงเท่านั้นพอนะครับเพราะว่าสื่อจากทางฝั่งสเปนเนี่ย ถ้าเป็นสื่อแคนาดาแชร์หรือว่าทางฝั่งของ ฟิชเจตนะครับออกมารายงานเนี่ยจะเป็นในลักษณะ ชอบใส่สีตีไข่ซะเวอร์วังนะครับส่วนข่าวนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะตีออกมาเพื่อความบันเทิงนั่นนั่นเองนะครับเพราะก่อนหน้านั้นน่ะ พ่อของหลุยส์ ดิอาซก็คือหลุยส์มานูเอล ดิอาซ แกดันไปให้สัมภาษณ์นะครับปล่อยหมัดเด็ดเลยนะฮะบอกว่าลูกชายมีความใฝ่ฝันที่จะไปเล่นใน ลาลีกาสเปนนะครับแล้วก็สองทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนที่อยากจะไปอยู่ก็คือเรอัลมาดริดแล้วก็ บาร์ซ่านะครับ พ่อของหลุยส์ ดิอาซปล่อยหมัดเด็ดไปแค่นั้นแหละนะฮะหลังจากนั้นสื่อสเปนเนี่ยโอ้โหก็จับมาโยงกันเลยนะครับ ใส่ไข่กันสนั่นเลยเล่นข่าวกันเลยนะฮะพ่อไปเปิดหมัดให้ไปเปิด หน้าให้ให้เขาซัดนะครับ หลังจากนั้นนะครับพ่อหลุยส์ ดิอาซเนี่ยก็ พูดประมาณสองครั้งแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องลูกชายเนี่ยไปเล่นให้กับอ่า สื่อลาลิกาสเปนนะครับโดยเฉพาะบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดนะครับคุณพ่อเนี่ยก็ช่วงนี้แรงเหลือเกินก็มีภาพ หรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆที่แบบแกมีความสุขหลังจากที่ปล่อยโดนปล่อยตัวจากกลุ่มกองโจรนะครับคุณพ่อไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับอดีตนักเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลนะครับออกมาบอกว่าสโมสรมีดาวรุ่งตัวท็อปที่ยังไม่เคยได้ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเขาบอกว่าเขาติดตามฟอร์มเด็กคนนี้มานานแล้วนะครับและคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรายต่อไปที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับประทับใจหนึ่งนักเตะคนหนึ่งของ อะคาเดมี่ลิเวอร์พูลนะครับบอกว่าคนนี้แหละแจ้งเกิดแน่ๆนะครับโดยจะแจ้งเกิด ตามมาต่อไปจากทางฝั่งของจาเรลคอนซ่าที่แจ้งเกิดไปแล้วเจเดนแดนแจ้งเกิดไปแล้วนะครับบ๊อบบี้คลาร์กแจ้งเกิดไปแล้วนะครับ อ่า แบลสลีย์ก็แจ้งเกิดไปแล้วนะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นคิวของนักเตะ ในวัย สิบแปด ปีนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงเล่นภายใต้การคุมทีมเจอร์เก้นคล็อปนะ แต่เจมี่ คาร์ราเกอร์ไปดูฟอร์มแล้วหลายนัดนะครับแล้วเคยไปให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับคนนั้นมีชื่อว่าไมเคิลลาเฟนะครับ นักเตะคนนี้นะฮะ เจมี่ คาร์ราเกอร์ confirm เลยนะครับบอกว่าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้แน่ๆในวัย สิบแปด ปีนะครับโดยตอนนี้เป็นตัวหลักในทีมชุด ยู สิบแปด ปีของลิเวอร์พูลนะครับ และเคยติดทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของลิเวอร์พูลด้วยนะครับ โดยลาเฟเนี่ยเป็นนักเตะ ที่ยอดเยี่ยมพรสวรรค์สูงนะครับเจมี่ คาร์ราเกอร์นี่ชอบมากเขาบอกว่าเจมี่ คาร์ราเกอร์เนี่ยเขาบอกเลยนะครับเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของเด็กคนนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าเขาเคยไปสัมภาษณ์แล้วไปดูฟอร์มของนักเตะรายนี้นะครับมาแล้วหลายครั้งคือชอบวิธีการเล่นนะครับเลยไปดู ในอะคาเดมี่นะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ เจมี่ คาร์ราเกอร์เนี่ยไม่ไหวนะครับเห็นฟอร์มแล้วมันเด่นเหลือเกินมันสุดยอดเหลือเกินแกก็เลยไปโพสต์ใน Twitter เลยนะครับบอกว่าดาวรุ่งตัวท็อปแล้วก็เป็น วิดีโอการเล่นของท่านนั้นไมเคิลลาเฟคนนี้นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กว่า ติดแฮชแท็กนะครับว่าคนต่อไป นักเตะ คนต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่น แต่ตอนนี้ ตัวของนักเตะเองนะครับมีอายุมีแค่สิบแปดปี ยังไม่ได้มีโอกาสลงเล่นภายใต้การคุมทีมเจอร์เก้นคล็อปนะครับแต่เจมี่ คาร์ราเกอร์มองแล้วนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะมาสานงานต่อเจอร์เก้นคล็อปจะได้มรดกตรงนี้นะครับจำชื่อไว้ให้ดีๆนะครับไมเคิลลาเฟนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear to run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.